โอเค ต่อมาเรามาดูในลักษณะของผนังเซลล์ ในมุมมองที่เซลล์แต่ละเซลล์มันมาชนกันเป็นโครงสร้างใหญ่เนาะ พอมันมาชนกันแล้วเนี่ยโครงสร้างของผนังเซลล์มันจะมีลักษณะที่น่าสนใจเวลาเรามองในมุมนี้ เรามาดูในส่วนของเซลล์พืชกันอย่างแรกก่อน เซลล์พืชเนี่ยมันจะมีผนังเซลล์เนาะ แล้วก็รูปร่างของมันจะเหลี่ยมๆหน่อย ทำให้เวลามันเรียงกันเป็นเอาเซลล์หลาย ๆ เซลล์มาเรียงกันนะมันจะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ต่อกันแน่นเนาะ ซึ่งเวลามันจะเวลามันต่อกันนะมันจะมีส่วนที่ส่วนช่องว่างตรงกลางที่มีของเหลวอยู่ ซึ่งเขาเรียกว่า middle lamella แล้วก็ระหว่างผนังเซลล์ของเซลล์สองเซลล์เนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นรูที่เรียกว่า plasmodesmata ซึ่งเป็นรูที่เอาไว้ใช้ในการลำเลียงสาร แล้วก็ส่งสัญญาณต่างๆ ระหว่างเซลล์พืชเนาะ ต่อมารอยต่อระหว่างเซลล์สัตว์ ซึ่งเซลล์สัตว์รอยต่อระหว่างเซลล์สัตว์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง ประเภท ประเภทแรกคือ anchoring junction ซึ่ง anchoring junction เนี่ยจะแบ่งเป็น สอง ประเภทแล้วแต่ว่ามันต่อกันด้วย cytoskeleton แบบไหนเนาะ ซึ่ง anchoring junction นะลักษณะของมันคือการตอกหมุดระหว่างเซลล์เนาะ แล้วถ้ามันตอกหมุดโดยใช้ intermediate filament เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า desmosome แต่ว่าถ้าต่อกันโดย microfilament นะเขาก็จะเรียกว่า adherent junction ก็แล้วแต่ว่ามันเป็นเซลล์ที่อยู่ในตำแหน่งของไหนของร่างกายเนาะ ต่อมาจะเป็นการเชื่อมที่เรียกว่า tight junction มันจะเป็นการเชื่อมที่แน่นที่สุดเนาะ แล้วก็กันสารไหล เพราะฉะนั้นมันจะเจอในอวัยวะของร่างกายที่ต้องการกักเก็บสารเอาไว้อย่างเช่นกระเพาะอาหารเป็นต้น แล้วก็ประเภทที่ สี่ จะเออประเภทที่ สามขอโทษจะเรียกว่า gap junction เนาะ gap junction ก็จะมีลักษณะการต่อที่อาศัยโปรตีนที่เรียกว่า connexin แล้วโปรตีนเนี่ยต่อกันเป็นต่อกันรวมๆแล้วอาจจะเรียกว่า connexon ซึ่งจะถือว่าเป็น channel channel โปรตีน ซึ่งจะสามารถส่งสัญญาณประสาทข้ามกันระหว่างเซลล์ได้ ซึ่งตัวเนี้ยลักษณะการเชื่อมของเซลล์แบบเนี้ย gap junction เนี่ยจะพบในเซลล์ที่ต้องการส่งสัญญาณประสาท